โปรในโซนเหรอ
เออใช่โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยของจริงว่ะ
กูก็มันแปลกๆไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย
ดูวิ่งโคตรเร็วเลย
มาดิสัตว์มาดิ
ได้เลย
หยิบแป๊บ
อุ้ยว้าว
ล็อกหัวเลยอ่ะดูดิ
อุ้ยเชี่ย
โอ้มึงยังเล่นโปรอะในโซนอ่ะ
ดูดิดูดิ ดูดูในดิสดิ
ทำไม อะไรกันเออ
ดูดิเฮียวิ่งโคตรไว
เชี่ย
เฮ้ยล็อกหัวด้วยไอ้เฮียดูดิ
โอ้ยเหี้ย มากูเจอโปรเลย
มาดิสัตว์
<laughs>
โปเจออัดตัว
โอ้ยเวนเอ้ย
โปมาในโซนเหรอ
โอ้ยเฮียเฮียดูดิดูดิดูวิ่งดิ
เฮ้ยเอาปืนกลมาดีกว่ามั้งเอ้าเชี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยใครยิงกูวะ เอ็ดแบบ
โอ้ไม่มีปัญญาเล่นจริงนะไอ้เหี้ย
มาดิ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 สัตว์มาดิ
ในโซนเล่นโปร
เหี้ยเดอะแฟต
โอ้ยโอ้โห
มาดิ จะยิงหัวโปให้ได้อะมา
เออได้หัวนึงละ
หัวโปอะหัวโปอะ
อืมใช่
เดี๋ยวก่อน
อ๋อมันหายไปไหนวะ
อยู่เปล่า ขึ้นไอ้นี่เปล่าขึ้นเด้งไปแล้วเปล่า โอ้โหวิ่งรัวขนาดนี้ไม่โดนได้ไงวะ
โดน โดนแบนไปแล้วเหรอ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วเหี้ย
ยังอยู่
ต่อหน้าต่อตา
โอ้โห <laughs> ไปเปลี่ยนเมนูเปลี่ยนเมนู
เหี้ยเดี๋ยวอุ้ย มันสนุกไหมนะมันสนุกไหมนะ
ไอ้ห่าน ไอ้ห่านจิกเออ
<laughs> มันสนุกกว่านะ มาดิ มาดิมึงมาดิ มาดิเต้นรอ มาดิ
ไปไหนแล้ววะ
แม่งโอ้โห
อืมอืมได้หัวโป
ได้ไหม
ยิงกูไม่โดนเอ้าดาเมจบัก
เฮ้ยมันวิ่งไหวนะไอ้เหี้ย
อืม
อืม
วิ่งไวกว่าแม็ก
ทำ
อือไอสัตว์โป
ลาเรนอีกอะ
อุ้ย
โปมันไส้ <laughs> เต้นใส่แม่ง ต้องทำให้โปหัวร้อน เอา ไอ้เหี้ย
กูไม่โดนยิงกูไม่โดนกูยิงกูไม่โดนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันยิงพี่ก่อนพี่จะ
ไปไหนแล้ววะ
ไปส่องดูตัวมันเอาให้แบบ อืม โปวะน่ะ
โปไปไหนแล้ววะไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าวโปหาย
เฮ้ยออกแล้วมั้ง
โดนแบนหรือเปล่า
ยังอยู่แต่เรายังไม่เจอ เดี๋ยวมันก็วิ่งมา นี่
นู่นไง นั่นไง
ใช่หรือ
ที่ตายเมื่อกี้ใช่ไหม
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหี้ย
นี่อะมานี่
นี่ไงมาแล้ว
มาแล้วไอ้เหี้ยเปลี่ยนปืนด้วยไอ้สัตว์มันเปลี่ยนปืนด้วยโปอะ
ตาย
ไปเปลี่ยนปืน เอ็ม พี ห้า มา
โปรเล่นโปร
อะไร ว่าอยู่คนนอกยิงไม่ได้โง่
มึงเหงื่อโปไอ้สัตว์ โปหัวแตกโอ้หัวแตก เออเจอเอ็กซี่หน่อยเป็นไงโปอะมาดิเราพวกเดียวกันเปล่าหนู
พี่อัดคลิปดิอัดคลิปลงดิ
หนู หนู นี่มาดิโป ปุ๊บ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 
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องอัดคลิป
โป
กับ
เหี้ย
กับจัดโปรในโซนตรงนั้นแหละ
มึงมาดิ มาดิโป
Let the darkness take control.